สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ อุ้ย แม่งเอ้ย เมื่อกี้ในตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีกลิ่นคาวเลือดออกมาแล้วนะ <laughs> แล้วก็ผมอาจจะพูดอะไรต่อไปนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกหยี แต่ว่า ระหว่างที่ถ่าย สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อยู่ครับ อยู่ดีๆมันเจ็บแป๊บขึ้นมา แล้วก็พอผมรู้สึกว่ามีกลิ่นคาวเลือดเนี่ย ผมก็จะบ้วนปาก ตอนนี้ผมกำลังถอยออกจากเก้าอี้ที่ผมนั่งเนี่ย ผมเห็นคราบเลือดนะครับ กระเด็นมาติดหัวไมค์ มันเป็นอะไรที่เซอร์เรียลมาก ในชีวิตของผมเนี่ยไม่เคยมีแผลในปากเกินสี่แผลเลยที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตคาดว่าคงต้องไปหาหมอจริงๆแล้วครับ โดยเฉพาะปัญหาของการนอนแล้วกัดลิ้นกัดปากตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ถ้าเกิดว่ามันไปเจอปัญหาแรงๆเข้าทีนึงอาจจะตายเลยก็ได้เพราะกัดโดนเส้นเลือดใหญ่นะฮะ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับเกิดขึ้นจากการที่ผมได้สนทนากับพี่นักดนตรีคนหนึ่งครับ ต้องเรียกว่าพี่เลยนะ เพราะว่าเขาก็อายุจะห้าสิบแล้ว เขาเป็นนักดนตรีที่ไม่ได้เล่นเพลงแนวตลาดครับ เขาเล่นเพลงในลักษณะที่เกี่ยวกับวิชาการเป็นเพลงที่เน้นแบบ musicianship ที่สูงมากๆ เช่น soul เช่นแจ๊สอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยครับ เราได้นัดคุยกัน เขามาทั้งวงเลย เขามาปรึกษาครับ ว่าเขาสามารถถนอมการได้ยินของตัวเอง จากการแสดงบนเวทีได้อย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าสมาชิกในวงของเขาเนี่ยตอนนี้มีอายุ หกสิบ กว่าแล้ว แล้วหูก็เริ่มที่จะไม่ดี แน่นอนล่ะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดถึงเพลงแนวตลาด ผมก็จะบอกเขากลับไปอย่างง่ายดายครับ ว่าคุณก็ไปเพลาๆเสียงหน้าตู้แอมลงหน่อย ไปหาแผ่นอะคริลิกใสมาปิดกลองไว้ซะให้ stage volume มันลดลง คุณก็ถนอมการได้ยินลงแล้ว หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ไปใช้ in-ear monitor เพราะ in-ear monitor เนี่ยเสียบเข้าหูไปมันก็ซีลเสียงข้างนอก แล้วมันก็ปล่อยเสียงที่คุณอยากได้ยิน blah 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 แต่อันนี้ครับเป็นความท้าทายครับ เนื่องจากว่านักดนตรีวงนี้ครับ นักดนตรีกลุ่มนี้ไม่ได้เล่นเพลงแนวตลาด แล้วแนวเพลงของเขาส่วนใหญ่ครับ แทบจะไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือทางเทคนิคเลยด้วยซ้ำ มันก็เลยกลายเป็นไอเดียครับว่า ถ้าจะใช้จุกอุดหูเนี่ย มัน work ไหมสำหรับนักดนตรี สิ่งที่เราคุยกันในครั้งนั้นครับ เป็นอะไรที่ผมมองเลยว่าน่าสนใจมากแล้วก็ควรค่าแก่การนำมาทำวิดีโอบล็อกมาก และหลังจากนี้ครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของจุกอุดหูสำหรับนักดนตรีกันครับ อันดับที่หนึ่งครับ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าจุกอุดหูเนี่ยมันมีกี่ประเภท จุกอุดหูประเภทที่หนึ่งครับ หาซื้อได้ง่ายมากครับ คุณไปซื้อตามร้านขายยาคู่ละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท มันจะเป็นโฟมฟองน้ำที่มีขนาดยาวเท่าข้อนิ้วอย่างเงี้ยครับ ทุกครั้งที่คุณใช้ คุณเอานิ้วบี้มันเสียบเข้าไปในหู สักพักหนึ่งครับ มันก็จะพองกลับมาครับ แล้วก็ซีลหูคุณอย่างเรียบร้อย มันเป็นจุกอุดหูที่ซีลเสียงได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่ามันยัดเข้าไปข้างใน แล้วมันพองจนกระทั่งมันซีลทั้ง canal หรือรูหูของคุณนั่นเอง แต่คำถามคือว่ามันสามารถใช้กับงานดนตรีได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ครับ จุกอุดหูซึ่งเป็นแบบจุกโฟมเนี่ย มันถูกทำขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือการซีลเสียงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความถี่สูงเนี่ยมีพลังงานน้อยกว่าความถี่ต่ำ มันก็จะถูกกันออกไปเยอะกว่าครับ หรือพูดง่ายๆครับ เมื่อคุณใส่จุกอุดหูเข้าไปแล้ว สิ่งที่คุณจะได้ยินจะไม่มีอะไรมากไปกว่าเสียงอื้ออึงที่เกิดขึ้นจากในกะโหลกของคุณครับ เช่นตอนที่คุณกำลังกลืนน้ำลายกำลังกระแอม หรือว่าเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาแต่มันจะมีแค่หึมหึมหึมเท่านั้น มันจึงไม่เหมาะครับสำหรับนักดนตรีที่จะแสดงบนเวที อันที่สองครับ เป็นจุกอุดหูครับ ที่มาพร้อมกับหูฟัง in-ear monitor อันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีความซับซ้อนมากขึ้นประมาณหนึ่งครับ คือว่า in-ear monitor เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึง custom mold เราพูดถึง in-ear monitor ที่ใช้จุกยางหรือจุกโฟมเป็นหลัก ลักษณะของการออกแบบการซีลเสียงของ in-ear monitor เนี่ยจะแตกต่างจากจุกโฟมครับ นั่นก็คือนอกจากที่มันจะต้องลดทอนเสียงรบกวนได้แล้ว มันควรจะลดทอนให้ได้ใกล้เคียงกันทุกความถี่มากที่สุด นั่นเป็นเพราะ in-ear monitor มันจะต้องปล่อยเสียงเข้ามาในรูหูของเราเพื่อสนับสนุนการฟังบนเวทีนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าการซีลเสียงเนี่ยแม่งซีลได้เฉพาะเสียงแหลม แต่เสียงต่ำแม่งซีลแทบไม่ได้ แล้วมือกลองเนี่ยมันจะฟังอย่างไรล่ะ มือเบสเนี่ยมันจะฟังอย่างไรล่ะ ถูกไหมครับ ส่วนจุกอุดหูอันดับสุดท้ายครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่า Musician's Ear Plug Musician's Ear Plug ตัวนี้เนี่ยจะมีการทำงานที่แตกต่างครับ จากจุกอุดหูซึ่งเป็นฟองน้ำกับจุกอุดหูซึ่งมาพร้อมกับ in-ear monitor นั่นเป็นเพราะว่าตัว Musician's Ear Plug เนี่ยเหมือนกับไอตัวที่ผมเคยเอามารีวิวให้ดูครับ Etymotics อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเป็น Musician นะ มันคือ Ear Plug High End เฉยๆ คือไอเดียของมันครับ แทนที่มันจะซีลหมดทั้งรูหูแล้วไม่ให้อะไรเข้าไปเลย มันจะมีรูอยู่ในตัวของมันครับ เพื่อให้เสียงเล็ดรอดเข้าไปได้ แล้วค่อยมีฟิลเตอร์กันครับ ให้มันใกล้เคียงกันทุกความถี่มากที่สุดนั่นเองครับ ดังนั้นครับมันจึงสามารถสรุปออกมาได้ครับคร่าวๆเลยว่าถ้าคุณเป็นนักดนตรี คุณต้องการใช้จุกอุดหู คุณรังเกียจ in-ear monitor คุณไม่ค่อยอยากจะใช้มันด้วยเหตุผลทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ทางการฟังสภาพแวดล้อมทางการฟังการใส่แล้วรู้สึกหงุดหงิดว่าโอ้มันดูแฉะแฉะแย่ๆในหู แล้วก็เสียงไม่เหมือนจริงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย คุณควรจะไปใช้ Musicians Earplug ครับ ซึ่งมีขายอยู่หลายยี่ห้อมากพวกแบรนด์ High End ทั้งหลาย ไม่ต้องมาถามผมครับ ผมไม่สามารถแนะนำได้ คุณต้องไปค้นในอากูเอาเองว่า Musicians Earplug มีเจ้าไหนบ้าง ราคาจะเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย ครับ ไปจนถึงหลักหลายพัน หรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการทำขึ้นมาเป็น custom mold พอดีหูของคุณเองเนี่ย มันอาจจะสูงถึงหลักหมื่นได้ และแน่นอนครับ เมื่อราคามันสูงขึ้นเนี่ย การที่มันจะสามารถกรองความดังของเสียงให้เท่าเทียมกันทุกความถี่ก็มีมากขึ้นด้วย เช่นเดียวกันครับ และอย่างที่สองครับ นักดนตรีถ้าเกิดว่าจะใช้หูฟัง in-ear monitor แต่ไม่ปล่อยเสียงเข้าไปใช้แค่เป็นจุกอุดหูเนี่ย จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ Musicians Earplug หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ครับ นั่นเป็นเพราะว่า Musicians Earplug เนี่ยจะมีรูให้เสียงเดินทางเข้าไปครับ แล้วค่อยใช้ฟิลเตอร์เพื่อกรองอีกทีอย่างที่ได้บอกไว้ข้างต้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็น in-ear monitor เนี่ยจะไม่มีรูดังกล่าวครับ โอเคไหมครับ มันจะไม่มีรูดังกล่าว มันจะเป็นแค่จุกอุดหูธรรมดาที่อาจจะมีการออกแบบให้กรองแต่ละความถี่ราบเรียบขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณก็คงจะได้ยินเสียงเบสอื้ออึงอยู่ดี เพียงแค่ว่ามันจะน้อยกว่า แล้วก็มีเสียงกลางแหลมโผล่เข้ามาบ้างจากดีไซน์ของ in-ear monitor แต่ละรุ่น ก็ยังไม่ work อยู่ดีครับ กลับไปใช้ Musicians Earplug เถอะ และสุดท้ายเลยครับ สุดท้ายจริงๆครับ สิ่งที่จำเป็นต้องคำนึงถึงเมื่อใช้ earplug สำหรับนักดนตรีก็คือความเป็น musicianship ครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่า musicianship เนี่ยเรากำลังพูดถึงการ sync กันครับระหว่างนักดนตรีแต่ละคน รวมไปจนถึงเนื้อหาบางอย่างที่นักดนตรีจำเป็นจะต้องได้ยินที่มันค่อยหรือละเอียดอ่อนมากๆ มันจะหายไปตามไปด้วยครับ คุณลองนึกสภาพดูนะครับว่าบนเวทีของคอนเสิร์ตเนี่ย เครื่องดนตรีที่มันมีวงจรไฟฟ้าขยายอาทิเบส รวมไปจนถึงอะไรก็ตามที่มีตู้แอม หรือว่าเครื่องเคาะที่มีความดังอยู่แล้วเช่นกลองชุด หรือ percussion มันไม่เคยมีปัญหาหรอกครับสำหรับการใส่ earplug แต่คุณลองนึกถึงเสียงที่มันมาเปล่าๆ แล้วมาอ่อนดูสิครับ เช่นเสียงเครื่องสาย เสียงนักร้อง เสียงเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องเป่าที่เป่าแล้วต้องแผ่วต้องมีความนวลต้องสวยงามต้องพริ้ว เช่นฮาร์โมนิก้า หรือเสียงเครื่องดีดครับ เครื่องสายที่ต้องดีด แล้วมันมีเสียงค่อยเช่น ฮาร์ปซิคอร์ด ถ้าคุณใช้ Musician's Earplug ปัญหาจะเกิดทันทีเลยครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเครื่องดนตรีเหล่านี้หรือคุณเป็นนักร้อง คุณอาจจะมีปัญหาในการรับฟังส่วนที่ค่อยที่สุด หรือส่วนที่ละเอียดอ่อนที่สุดของเครื่องดนตรี หรืองานประพันธ์เพลงก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นเครื่องเหล่านี้ครับ แต่คุณต้องอยู่ร่วมเวทีแล้วเล่นไปพร้อมกับคนที่เล่นเครื่องเหล่านี้หรือนักร้อง คุณอาจจะเจอปัญหาที่หลุดได้ครับ คุณอาจจะหลุดซิงค์คุณอาจจะหลุดจังหวะ หรือบางครั้งครับอาจจะแย่จนกระทั่งคุณอาจจะหลุด pitch แล้วคุณก็หลุดไปเลยก็ได้ครับ การที่เราจะเลือกใช้ Musician's Earplug สำหรับการแสดงบนเวที เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่อย่างไรก็ตามครับ การแก้ไขปัญหาโดยการใช้ earplug คือปลายเหตุครับ ต้นเหตุจริงๆ คือการคุม stage volume ของคุณให้ได้ค่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเกิดคุณมีจุดมุ่งหมายนั้นตั้งแต่แรก คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้ earplug เลย แม้แต่นิดเดียว หรือแม้แต่กรณีเดียวครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ